เขาว่างานบุญบาทอันนั้นไหมอันที่คนถือแท่งเจ้าก็แท่งเขา
อ้ายนี่แล้วอ้ายนี่แล้วเมียนมันน่ะ
คักแล้วคักแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยกันไปเที่ยวงานแล้วเป็นแนวนี้เจอไอ้มีดเสียบเพื่อแล้ว
นักเลงแห้งมาแต่เถาะ
สายนี่โอ้ยยามมาก่อน เรื่องตีลำฟันแทงบ่ต้องห่วง บ่เคยย่านไผ
คักแล้ว แล้ว
ภาษาต้น
ไปเที่ยวบ้านใดก็มีแต่เรื่องมีแต่ผีดอก
ว้ายมีแต่เรื่องแต่เล่ามีเสียบมีแทงเขาเบิดที่วางมือแล้วซื่อๆเรื่องคนเรื่องหยังโอ้ย สายนี่พี่ยางมาแล้ว
ถ้าเจะคล้าของอันไปเที่ยวงานบ้านใดเนี่ยล่ะ
โอ้ยไปสู่บ้าน บ่เคยย่านไผ
บ้านใดอันที่ว่าขาเขาหลายสุด
บ่ได้ฆ่าดอกมีแต่เกือบตาย
อ๋อจะฟ้องเกือบตายก่อนที่จะได้ที่เขาเกือบตาย
มันน่ะแล้ว ตามมุมหนึงก็ถือ
เขาว่างานบุญบาทอันนั้นไหมอันที่คนถือแท่งเจ้าก็แท่งเขา
อ้ายนี่แล้วอ้ายนี่แล้วเมียนมันน่ะ
คักแล้วคักแล้ว ยามใดเขาเสียไฟฟ้ามาติดจักเทื่อเนาะ
มือตั้งมาบ้าน
มันเป็นตาย้านว่ะ ว่าบ่อยากย่างผ่านบ้านหลังนี้เลยย้าน ย้านนี่แต่ว่าดีเด้มากับผัวอุ่นใจอยู่นะอีหลาเนาะ มากับอีพ่ออุ่นใจอยู่เนาะบ่ย้านดอกอีพ่อเป็นนักเลงมาก่อนสมัยก่อน
แม่น อา
บ่ย้านดอกบ่ย้านดอก เขาว่าหลังนี้มีประวัติบ่ย้านวะ เพราะว่ามีคนมาผูกคอตายอยู่นี่ บ่อยากผ่านบ้านหลังนี้เลยไอ้ปุ้ยข้อยย้าน
เฮ้ยอย่าญาติอย่าญาติไอ้มานำอย่าญาติ
ข้อยวัดไว้ว่ามีคนผูกคอตาย
แต่ว่าบ่ย้านแล่นหันคือหมาแท้
ยังวะ บ่คือบ่คือ ขี้กาแห้งขี้
บ่